ค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 11 ธันวานะคะ วันเสาร์วันหยุดเนาะ วันนี้ยาจะมาเปิดที่ยาอบ พลู Jade Satin นะคะ ที่ยาตัดชำนะคะ ตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกาเนาะ แต่วันแรกยายังไม่ได้อบเนาะ ก็ชำปกติวางน้องไม่ปกติไม่ได้ชำอะไร แต่ไว้ในร่มนะคะ ก็ ยาก็กังวลกลัวมันจะไม่ติดเนาะ กลัวมันไม่มีรากกลัวมันตาย เพราะว่าช่วงที่ตัดสินใจจะตัดชำนั้นก็กลัวไม่รอดบ้างอะไรบ้างนะ เพราะว่าน้องเขาเลื้อยยาวแล้วนะคะ เริ่มเลื้อยยาวแล้วก็มันก็ไม่ได้ทรงสวดทรงเท่าไหร่นะคะยาไม่ได้เตรียมกระถางที่มันเหมาะสมสำหรับน้องเขาเนาะ คราวนี้ยาพอวันที่26ยาก็เลยตัดสินใจ อบนะคะ อบน้อง ใส่ถุงนะคะ จน อาทิตย์ที่แล้วนะคะ น่าจะช่วง วันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะยาไม่แน่ใจยาลองแกะถุงน้องเขาดูนะคะล่าง คือลักษณะคือเช็คดูว่ามีเหี่ยวไหมมีตายไหมนะคะ แต่สังเกตยามีอยู่ยอดหนึ่งเนาะมัน เน่านะคะ เน่าปลายนะคะ แต่ทรงโคนอ่ะดี เฉพาะปลายยอดอย่างเดียวที่เน่านะคะ แต่ก็สภาพโอเคนะคะ แล้วก็ยาก็ปิดแล้วก็มาเนี้ยน่าจะครบรอบ12 สัปดาห์นะคะ ยาก็จะมาเปิดแล้วก็จะ ปลูกใช้วัสดุปลูกนะคะ ใช้ดินใช้วัสดุทั่วไปเนาะมีกาบมะพร้าวสับมีดินร่วนนะคะ แล้วก็มีเพอร์ไลท์นะคะ วันนี้ยาจะมาเปิดมาอัปเดตให้น้องให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่า เขายังอยู่สภาพดีเหมือนที่ยาเช็คอาทิตย์ที่แล้วไหมนะคะ เดี๋ยวยาย้ายลงนี่ก่อนเนาะทั้งหมดที่ยาชำไว้ทั้งหมด17กระถางนะคะ17ใบเนาะ17กระถางเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าน้องจะ เป็นอย่างไรนะคะ ตื่นเต้นมากนะคะ วันนี้ยาจะย้ายน้อง มาปลูกในใช้วัสดุปลูกนะคะ ยาชำด้วยสเฟกตัมมอสนะคะ เพราะว่า ดูยูทูบเบอร์หลาย ๆ ท่านแล้วก็คนที่เขา นักสะสมพลูนะคะ ว่าเขาชำด้วยสเฟกตัมมอสรากมันจะเดินเร็วเนาะแล้วก็ไม่เหี่ยวด้วยนะคะ ไม่เหี่ยวไม่ตายคือโอกาสรอดเยอะว่างั้นเถอะนะคะ ยังไงบ้างมีไอนะคะ มีไอน้ำเต็มเลยนะคะถุงนู้น กระถางนี้เดี๋ยวยาเปิดกระถางนี้ก่อนมีหกต้นเนาะ โอเคเดี๋ยวมาดูต้นแรกกัน น้องเจดน้องเจด อุ้ยกระถางนู้นรากทะลุเพื่อนๆเดี๋ยว ดูกระถางแรกรากไม่ทะลุนะคะ แต่ว่า ไม่เหี่ยวนะคะ เดี๋ยว ขอดูนิดนึง อ๋อมีราก แล้วรากคือรากเขาก็มีตรงตอนอยู่ ปุ่มตอนยาตัด อยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ มีรากอยู่แล้วโอเค เดี๋ยวเราไม่รื้อมากดีกว่าเดี๋ยวน้องมันเหี่ยวนะคะ โอเคกระถางแรกผ่านไปนะคะ กระถางที่สองนะคะ กระถางที่สอง โอ้ยยาวมากเลยโอเคไม่รื้อ ไม่รื้อไม่รื้อไม่รื้อโอเค วางไว้รากจะหักไหมเดี๋ยวยาขออนุญาตกลบกระถางแรกก่อนนะ เดี๋ยวเอาสแฟกตัมมอสกลบเขาไว้นิดนึง โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นกระถางแรกนะคะรากไม่โผล่แต่ข้างในก็ราก ก็ออกมานะคะจากปุ่มรากนะคะ ตรงรากอากาศเนาะ อันนี้มีโผล่ไหมไม่มี แต่สภาพโอเคนะคะ ไม่เหี่ยวนะคะ ใบตึงดีนะคะ ใบตึงนะคะ ตึงมากนะ ตึงกว่าตอนอยู่กับต้นนะคะ แต่คือไม่อันนี้รู้สึกตึงนะคะ ไม่เหี่ยวนะ โอเค กระถางที่3ผ่านไป กระถางที่4ไม่เหี่ยวนะคะรากไม่โผล่โอเคนะคะ แต่ว่าน่าจะ ไม่ตายแน่นอนนะคะ ดูจากสภาพแล้วรอดแน่นอนนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยค่ะ รากชี้ข้างในแต่ไม่โผล่ข้างนอกนะคะ กระถางที่6ขออนุญาตนะคะเพื่อนๆพอดี ยังไม่มีขาตั้งกล้องเนาะถ่ายเอง จับเองก็อาจจะนั่นนิดนึง ตึงหมดนะคะ ตึงไม่เหี่ยวเลยนะคะ น่าจะโอกาสรอด 100% ชัวร์ แต่ก็ต้องดูต่อไปนะคะ ว่าลงวัสดุปลูกแล้วจะเป็นยังไงนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ ฟลู Jade Satin นะคะ ยา ตัดชำนะคะ ยาซื้อมา1กระถางฟอร์มเลื้อยนะคะ ราคาก็ หนักใช้ได้นะคะ แต่ว่าก็อยากได้เนาะเพราะว่าความชอบนะคะยาไม่ได้ชำขายนะคะ ยาสะสมนะคะ ปลูกเพราะว่าชอบนะคะ เพราะใจรักเนาะ โอ้นี่กระถางมาเริ่มเลย อุ้ยมีรากเพื่อนเห็นไหม เห็นไหมคะกล้องซูมไหมอุ้ยนี่นะคะ ข้างล่างไม่มีนะคะยาจะไม่คุยเนาะคุยแต่กระถางแรกไปแล้ว ถางที่7กระถางที่8ใบตึงนะคะ ใบตึงทุกกระถางเลยนะคะตัวนี้รากไม่โผล่นะคะ แต่ว่า ลักษณะทั่วไปก็น่าจะโอเคนะ ต่อไปจ้านะคะรากโผล่ไหมไม่โผล่ ไม่เหี่ยวใบตึงนะคะ ใบตึง ใบตึงนะ อันนี้น่าจะใบส่วนเกือบปลายยอดเนาะ ต่อไป รากโผล่ไหมรากโผล่ไหมไม่โผล่แต่ก็ใบตึงนะคะ ใบตึงทั้งหมดเลยนะคะ ใบตึง ใบตึงทั้งหมดเลย กระถางสุดท้ายในถุงนี้ นี่ก็ใบตึงค่ะเพื่อนๆ ดูซิรากโผล่ไหมไม่โผล่แต่ใบตึงนะคะ รอดชัวร์แต่ว่ารอดในลักษณะการชำนะล่อรากนะคะ ล่อรากด้วยสแฟกตัมมอสโอเคถุงสุดท้ายค่ะเพื่อนๆถุงที่3นะคะ ที่ยาอบนะคะ ยาเอามาเอาถุงอบไปไว้ในบ้านนะคะ เอาไปไว้ในบ้าน เพราะว่าพื้นที่หน้าบ้านแดดน่าจะส่องหนักนะคะ น่าจะแรง ช่วงนี้ฝนไม่มีแล้วนะคะภูเก็ตเริ่มร้อน ต่อไปเนี่ยค่ะเพื่อนๆยอดนี้ที่ยาบอกว่ายอดมันเน่าเนาะยอดมันเน่า ใบตึงนะคะ อันนี้มี2ใบรากโผล่ไหมไม่โผล่ ไม่โผล่แต่ใบตึงนะคะใบตึงใบตึง โอเคเลยสภาพโอเคนะคะ ต่อไปค่ะเพื่อนๆอุ้ย ใบตึงมากเจอรากโผล่นอกกระถางกระถางที่2แล้วนะคะ รากโผล่รากโผล่ใกล้แล้วใกล้แล้ว อันนี้ก็ใบตึงดีนะคะรากโผล่ไหมไม่โผล่นะคะ โอเค เดี๋ยวยาว่าน่าจะ เอาสแฟกตัมมอสไว้ในนี้ค่ะ พี่เสียบไว้หน้าบ้านเลยค่ะ เสียบไปเลย โอเค สักครู่นะคะ